นี่ก็เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับนี่ลูกค้าก็มาให้ใส่โครงตัวนี้นะครับประกอบกับปั๊ม พญานาคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลองน้ำกันครับ
ตอนนี้ลูกค้าก็เพิ่มสายดูดนะครับ ยาวประมาณ 6 เมตรนะครับ แล้วก็มีหัวกะโหลกอีก1อันนะครับ เดี๋ยวช่างอ้ำก็จะทำการ ประกอบให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ จะทดลองเครื่องให้ดูนะครับว่า น้ำออกแรงแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนใส่หัวกะโหลกต้องเอาไฟลงด้วยนะครับ เพราะว่าไส้ช้างมี ความแข็งมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวช่างอ้ำเขาจัดให้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมตอนทดลองน้ำกันเลยครับ
โอ้ เร่งครับปอง